สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องเล่าเนี่ยมันสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าได้ยังไง เราจะใช้กรณีศึกษาจากกาแฟ Specialty จากบทความของ Money Atlas ที่ชื่อว่ากาแฟ Specialty เรื่องเล่าสร้างมูลค่าเหนือต้นทุนค่ะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมราคาขายมันถึงต่างจากต้นทุนไปได้เยอะขนาดนั้น แล้วเรื่องเล่ามันไปเพิ่มมูลค่าตรงไหน คำถามแรกเลยก็คือทำไมกาแฟบางแก้วแพงๆคะ มันเพราะเมล็ดกาแฟอย่างเดียวเลยหรือมีอะไรมากกว่านั้น อืม เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ ประเด็นเรื่องต้นทุนกับราคานี่น่าสนใจมากครับ อย่างที่บทความยกตัวอย่างมาเลย กาแฟแก้วละ แปดร้อย บาทเนี่ยเอ่อต้นทุนวัตถุดิบจริง ๆ พวกเมล็ดกาแฟ อาจจะอยู่ราวๆ หกสิบ ถึง ร้อยยี่สิบ บาทเองนะครับ ในขณะที่กาแฟแก้วละร้อยหนึ่งต้นทุนวัตถุดิบอาจจะแค่ สิบห้า หรือ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง
โอ้ฟังดูแล้วส่วนต่างมันเยอะมาก ๆ เลยนะคะ แสดงว่าราคาขายเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่ค่าเมล็ดกาแฟอย่างเดียวแน่ ๆ ต้องมีค่าแรง ค่าเช่าร้าน บรรจุภัณฑ์สวยๆ แล้วก็ที่บทความเขาเน้นเลยคือค่าเรื่องเล่า แล้วค่าเรื่องเล่าที่ว่าเนี่ยค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะ มันจับต้องได้จริงหรอ หรือเป็นแค่เอ่อกลยุทธ์การตลาดให้เรารู้สึกดีไปเอง
เป็นคำถามที่ดีครับ คือค่าเรื่องเล่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ แต่มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าที่รับรู้ หรือ perceived value โดยตรงเลย ราคาที่คนเรายอมจ่ายเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับต้นทุนเสมอไปหรอกครับ แต่ขึ้นกับว่าเขามองเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเรื่องเล่านี้แหละครับ คือเครื่องมือสำคัญเลย ที่จะสร้างการรับรู้สร้างความเต็มใจที่จะจ่าย และมันก็ไม่ได้มีแค่ในวงการกาแฟด้วยนะครับ
มันก็จะมีเรื่อง เอส ซี เอ score ใช่ไหมคะ ที่ใช้เป็นมาตรฐานแบบ แปดสิบ คะแนนขึ้นไปคือ Specialty แปดสิบห้า plus นี่ก็หายากขึ้น ราคาก็ขยับไปอีก ส่วน เก้าสิบ plus นี่คือแบบตำนานเลย แต่ก็น่าคิดนะคะว่าคะแนนสูงๆเนี่ยมันการันตีได้จริงๆหรอคะว่า ทุกคนจะดื่มแล้วชอบ เช่น กาแฟ แปดสิบแปด คะแนนที่แบบว่ามีกลิ่นรสผลไม้ซับซ้อนมากๆ อาจจะไม่ถูกใจคนชอบกาแฟคั่วเข้มๆสไตล์อิตาเลียนก็ได้ ในขณะที่กาแฟ แปดสิบสอง คะแนน แต่ถ้าบาริสต้าชงมาดีๆ อย่างใส่ใจ อาจจะสร้างความพอใจได้มากกว่ากาแฟ แปดสิบแปด คะแนนที่ชงมาไม่ดีก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ คือสิ่งที่น่าสนใจในประเด็นนี้ก็คือ คะแนน เอส ซี เอ เนี่ยมันเป็นเหมือนภาษากลางครับ แต่เป็นภาษากลางภายในวงการกาแฟนะ มันใช้สื่อสารคุณภาพที่เป็นมาตรฐาน ระหว่างผู้ผลิต ผู้แปรรูป คนคั่วอะไรแบบนั้นมากกว่า แต่มันไม่ใช่คำสัญญา หรือคำรับประกันว่าจะถูกปากถูกใจผู้บริโภคทุกคน มันเป็นเครื่องมือวัดคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานครับ แต่ไม่ได้กำหนดความพึงพอใจส่วนบุคคลได้ทั้งหมด
จริงด้วยค่ะ พอเราลองมองออกไปนอกวงการกาแฟ ก็เห็นภาพคล้ายๆกันเลยนะคะ ในบทความก็มีตัวอย่างอื่นๆ อย่างนาฬิกาหรูๆ หรือรถสปอร์ต หรือไวน์บางขวดที่ราคาแพงมากๆ ทั้งที่ต้นทุนองุ่นอาจจะไม่ได้ต่างจากไวน์ราคาถูกกว่ามากนัก หรือแม้แต่รองเท้าผ้าใบ Limited Edition ที่ราคาพุ่งไปไกลลิบ เพราะมีเรื่องราว มี story เชื่อมโยงกับคนดัง กระเป๋าแบรนด์เนมบางรุ่นที่ต้องรอคิวนานมาก ทั้งๆที่ต้นทุนผลิตอาจจะไม่ได้ต่างจากรุ่นอื่นๆ มากมายนัก ดูเหมือนว่าจุดร่วมของสินค้าพวกนี้คือมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นมาจากเรื่องเล่าจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้เห็นภาพใหญ่ขึ้นนะ จะเห็นเลยว่าสังคมเราทุกวันนี้มันขับเคลื่อนด้วยเรื่องเล่าเยอะมาก เรื่องเล่ากลายเป็นเหมือนกลไกเพิ่มมูลค่าที่เอ่อส่งพลังมากๆในหลายอุตสาหกรรมเลย หน้าที่ของมันคือแปลงต้นทุนที่จับต้องได้ ให้กลายเป็นราคาที่ตลาดยอมรับได้ โดยอาศัยการสร้าง perceived value ที่แข็งแกร่ง ซึ่งบางครั้งเนี่ยไอ้คุณค่าที่รับรู้นี่มันแข็งแกร่งกว่าตัวผลิตภัณฑ์จริง ๆ ด้วยซ้ำไปนะครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราบ้างคะ ถ้ามองในมุมของผู้บริโภคอย่างเราๆล่ะคะ อาจจะต้องลองกลับมาถามตัวเองดูไหมคะว่า ที่เรายอมจ่ายแพงขึ้นเนี่ย เป็นเพราะเราชอบตัวสินค้าจริง ๆ หรือเพราะเรื่องเล่าที่แบรนด์เขาอยากให้เราเชื่อ แน่นอนว่าถ้าเรื่องเล่ามันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นในการบริโภค อันนี้ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ แค่เราต้องรู้เท่าทันว่า อ๋อ มันเป็นส่วนหนึ่งของราคาที่เราจ่ายไปนะ ส่วนในมุมของผู้ประกอบการเอง ก็น่าจะหมายความว่าคุณภาพสินค้ากับเรื่องเล่ามันต้องไปด้วยกัน ต้องสอดคล้องกัน เรื่องเล่าที่มันจริง มีที่มาที่ไปแล้วก็เชื่อมโยงกับตัวตนของแบรนด์ได้จริง ๆ เช่นเรื่องแหล่งปลูก เรื่องความสัมพันธ์ที่ดีกับเกษตรกร หรือปรัชญาเบื้องหลังแบรนด์ สิ่งเหล่านี้น่าจะสร้างมูลค่าได้ยั่งยืนกว่านะคะ
ครับผมเห็นด้วยเลย การที่เราฝึกมองให้เห็นโครงสร้างของเรื่องเล่าที่อยู่เบื้องหลังสินค้า หรือบริการหรือแม้แต่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ เนี่ย ผมว่าเป็นทักษะที่มีประโยชน์มากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะผู้ซื้อหรือผู้ขายก็ตาม มันช่วยให้เราตัดสินใจได้เอ่อเฉียบคมขึ้น เท่าทันโลกมากขึ้น ในโลกที่ราคามันไม่ได้สะท้อนแค่ต้นทุนวัตถุดิบแล้ว แต่สะท้อนคุณค่าที่ถูกสื่อสาร ถูกเล่าออกมาด้วย
สรุปได้ว่าราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ค่าวัตถุดิบค่าแรง ค่าการผลิต หรือค่าการตลาดเท่านั้น แต่มันยังรวมค่าเรื่องเล่า ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญที่เปลี่ยนความเชื่อ ความรู้สึก หรือแม้แต่สถานะทางสังคม ให้กลายเป็นส่วนต่างของราคาที่เราเต็มใจจ่าย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟแก้วพิเศษ หรือสินค้าอื่น ๆ อีกมากมายเลยนะคะ
ครับ และผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่งนะครับว่า นอกเหนือจากการที่เราตระหนักแล้วว่าเรื่องเล่ามันมีผลกับราคาสินค้ายังไงบ้างแล้วเนี่ย การที่เราเริ่มเข้าใจโครงสร้างของเรื่องเล่าแบบที่เราคุยกันวันนี้ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ประเมินข้อมูล หรือคำกล่าวอ้างต่างๆ ที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ที่ไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อขายของไปได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ